การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่นักเรียนสี่ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำมีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล จากพระบรมราโชบายด้านการศึกษาดังกล่าว โรงเรียนวไลยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีงานทำ มีทักษะอาชีพ และได้น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติจริงในสถานศึกษา เราได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการแก้ปัญหาใบไม้ที่ร่วงหล่นจำนวนมากในบริเวณโรงเรียน ทำให้เกิดโครงงานคุณธรรม ใบไม้เยอะนักจับหมักซะเลย โดยนักเรียนจะช่วยกันเก็บกวาดใบไม้ในช่วงเช้า เพื่อนำไปทำปุ๋ยหมักในบริเวณที่เตรียมไว้ ก่อนเริ่มทำโครงงานใบไม้เยอะนักจับหมักซะเลย เราได้เชิญวิทยากรที่มีองค์ความรู้มาถ่ายทอดความรู้ให้แก่นักเรียน ก่อนจะเริ่มทำโครงงานด้วยตนเอง หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการทำปุ๋ยหมักจากวิทยากรแล้ว เราจึงได้นำมาปฏิบัติจริง รอเพียง สี่สิบห้า วัน เราก็จะได้ปุ๋ยหมักที่สามารถนำมาใช้และนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างอาชีพได้แล้ว ผลการดำเนินโครงงานมีดังนี้ หนึ่ง นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้มีส่วนร่วมในการทำโครงงาน ทำให้เกิดทักษะอาชีพ สอง มีปุ๋ยหมักไว้ใส่ต้นไม้ในบริเวณโรงเรียน และ สาม โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น การต่อยอดโครงงาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะเริ่มจัดจำหน่ายปุ๋ยหมักให้แก่ผู้ที่สนใจ เพื่อสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้แก่นักเรียน โรงเรียนวไลย ขอขอบพระคุณ บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ป จำกัดมหาชน ที่ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดทำโครงงาน ใบไม้เยอะนักจับหมักซะเลยในครั้งนี้